ไม่ใช่ขี้ขี้นะบอกเด็กร้อง นี่มาลองนุกนุกมาลองนุกนุกอ๋อ เอ้ย มาดูนุกนุกเอาโอเคโอเคเอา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 อีกเอาอีกน้องอีก เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นมีสองคนช่วยร้องสองคนนี้ช่วยร้องนี่ สองคนนี้ช่วยร้อง นี่ คนนี้ทำปากอย่างเดียว ลองก็ไม่ลอง อ้าวเดี๋ยวดูใครช่วยร้อง มา คือร้องไม่ถูกก็ไม่เป็นไรแค่แบบว่าทำเหมือนกับว่าร้องได้ไง นักร้องจะได้มีกำลังใจ ร้องไม่เป็นเหรอ อ๋อโกหกไม่เป็นอ่ะเป็นคนดีให้เป็นหนึ่งอัน โอ้โห คนประจวบเดี๋ยวมีของดีกว่านี้ ขอโทษด้วยนะถ้าร้องเพราะกว่าในซีดีนะครับขอโทษด้วย บางคนนึกว่าลิปซิงค์ ฉันรู้ควรรักเธออย่างไร เพราะรู้ ความจริงเป็นเช่นไร ฉันรัก รักเธอเพราะใจ อยากให้ ใช่รัก เพียงเพื่อ ครอบครอง ไม่เคยร้องขอ รักตอบ ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใด เพียงเธอรับรู้มีฉันคอยห่วงใย สิ่งนั้นมันมากมายเกินพอ ขอเพียงได้คิดถึง แค่นี้ ก็สุขใจ แม้เธอ อยู่ไกลแสนไกล แม้ใคร อยู่ข้างเธอ ฉันรู้ควรรักเธออย่างไร จึงยอมเข้าใจ ทุกอย่าง ไม่ช้ำไม่เสียใจไม่เคยมากมาย ทุกอย่างเต็มใจ ให้เธอ เต็มใจให้จำชื่อเพลงได้ใช่ไหมอ่า บางคนไม่รู้อยากฟังเพลงนะจำชื่อเพลงไม่ได้เพลงอะไรนะที่อยู่ในชุดอะไรนะ ที่ขึ้นต้นว่าอะไรหรอวันนั้นแน่วะ ชอบอย่างแรงเลยแต่จำไหลไม่ได้สักอย่างเลยนี่ ชื่อเพลงเต็มใจให้นะครับ
ก็อย่างแรงเลย
ขอเพียง ได้คิดถึงแค่นี้เป็นยังไง แม้เธอ อยู่ไกลแสนไกล แม้ใคร อยู่ข้างเธอ
ไกลแสนไกลเนี่ยเอามาเลยเอามาเลย
ฉันรู้ ว่ารักเธออย่างไรเวลานักร้องเบาเสียงแปลว่าคนฟังต้องจะยอมเข้าใจ ทุกอย่างช้ำไหม เสียใจไหม บาดหมางไหม ทุกอย่างเต็มใจ ให้เธออีกทีหนึ่ง ไม่ช้ำไม่เสียใจไม่เคยบาดหมางทุกอย่างเต็มใจ ให้ เธอ วันแม่